ก็สวัสดีครับวันนี้เราไม่รอช้าครับผู้โชคดีรออยู่เพราะฉะนั้นไปกันเลย
ฮะ อะไรนะ สุ่มเพชรฟรีมีที่ไหน ก็ที่นี่ไง เว็บสุ่มเพชรฟรีไฟการันตีได้ฟรีแน่นอน ดูวิธีการสมัครกันนะครับ อันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับ ให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับ ก่อนอื่นให้เราคัดลอก UID เกมของเรามาใส่นะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่าน กดยืนยันเพื่อทำการสมัคร จากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย UID ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้น เราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรี หรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR Code ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือ live stream สดเกม Free Fire ของช่องนี้ นำรหัสที่ได้มาเติม เริ่มสุ่มรางวัล หากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดี ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ เป็น 278 เนาะ 278 ลงท้ายได้ 118 นะครับ ผมติดตามแล้วขอบคุณมากครับ โอเค ใช่นะ เอ๊ะทำไมมันหมุนแรงหนีไม่ได้วะ <laughs> เอ้ยวันก่อนยังหมุนแรงหนีได้เลยดีวะเออช่างมันเถอะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจครับ
โอ้ ดีใจมากๆเลยครับ สัมภาษณ์นะครับ ใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
20 ครั้งครับ
20 ครั้ง
ครับ
โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ 20 ครั้งได้ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย โอ้โห โอเค ก็มีอะไรจะฝากสำหรับคนที่อยากร่วม กิจกรรมไหมครับ อยากได้เพชรบ้าง
ไม่ต้องรีบครับ
ต้องรีบครับ แสดงว่าเรากดไปเรื่อยๆเหรอครับ
ครับ
อ๋อ มาใหม่ซะด้วย โอเค ยินดีด้วยนะครับ เข้ายังครับ
ยังครับ
ยังไม่เติมครับ
<laughs>
เข้าในอีก
ครับ
3 2 1 เข้าแล้วรายงานด้วยนะ
เข้าแล้วครับ
โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ เอาไม่ทันเหรอ ไม่ทันเหรอ เมื่อกี้ไม่ทันเหรอ นี่ไงครับ นี่ไง ก็เขาได้แล้วนี่ นี่ไงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการกดติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ